ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີຕອນສວຍໆເນາະ ມື້ນີ້แม่จันไปได้ปลาบู่มาเด้อ นี่
แม่บ่เคยกินจักเทื่อ
อันนี้ แม่จันบ่เคยกินปลาบู่ทุกคน น้องอู้เคยกินได้ น้องอู้เคยกินตอนปีกายนี่ ไปบ้านแม่ป้าอยู่น้ำยอน ตอนนั้นไปสมัครเวียกตอนช่วงเรียนจบใหม่ๆหั้นนะ ละได้กินแซ่บมักแฮง ปิ้งก็แซ่บ
แม่จะกินแกงสด
แม่ว่าจะกินแกงฮ้อนๆสดเดี๋ยวอู้ซีแกงปลาบู่นี้สู่แม่จันกินเฮ็ดแกงส้มมันบ่
อืมแกงส้มเอา
เฮ็ดแกงส้มกินเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวน้องอู้ขอไปจัดการปลานี้ก่อน ขอไปเซาะเก็ดเซาะกลางอะเดี๋ยวมันออกก่อนแล้วจึงค่อยมาเจอกันตอนแกงเด้อ นี่เนาะทุกคนเฮาสิพากันมาเก็บผักบงเอาไปกับตำหุ่งเนาะ มื้อแลงเดี๋ยวสิเก็บไปให้เขาน้องตุกน้องกุกกิ๊กหมดนี่ แต่ว่าเฮาเก็บนี่เฮาจะแบบตัดเอาเด้อ คือแบบนี้เนาะ จะแบบว่าบ่ได้ลกหากออก เนื่องจากว่าเฮาสิอันรดน้ำแล้วคือมันได้กินอีกเนาะ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เนาะ เอาประมาณนี้ ทีแรกว่าสิเฮ็ดอันแกงส้ม แต่ว่ามาคิดไปคิดมาผักอยู่สวนก็หลาย แกงใส่ผักกินจ้ะ จึงแซ่บ อยากกินผักเด้ อู้บงก็หลายไปแม่ นี่ทุกคนคั่วแล้วเนาะ นี่คือปลาบู่เนาะ คั่วแล้วล่ะ อันนี้คือขิงกับมะเผ็ดที่เราจะลงไปแกงเนาะ นี่เนาะทุกคน เราก็สิใส่เกลือมะเผ็ดแล้วก็ขิงลงไปเนาะ เดี๋ยวรอท่าน้ำฟดแล้วก็ใส่ปลาแดกใส่ปลาใส่อันใดลงไปใส่ปลาบู่ลงไป เดี๋ยวถ้าปลาบู่ฟดแล้วก็เดี๋ยวถ้าหม้อฟดแล้วก็สิใส่อันผักลงไปเนาะวันนี้ ใส่เกลือใส่ปลาแดกแล้วเด้อเมื่อกี้เอาปลาแดกลงลืมไทย ป้า น่าแซ่บแท้ ยังไม่ใส่ผักลงไปบัดนี้ ผักเนี่ยเก็บอยู่สวนเด้อ ทีแรกว่าสิแกงส้มเนาะ เป็นน้องอู่ล้องชานนี่เปลี่ยนแผนทุก2วิ น้องอู่ล้องชานนี่นะ บ่ให้ปลามันแตกเลยทุกคน บัดนี้สิเฮออันมันอันนั้นได้บัดนี้ สุกได้บัดนี้ ตำบักหุ่งเด้อ
ตำใส่น้ำปูเด้อมื้อนี้เด้อ
ตำใส่น้ำปูอีกแล้ว
เบิ่งน้ำปูหั่นนะนี่
ยังอยู่ได้น้ำปู
ตำใส่น้ำปู
เองกินเองแซ่บเอง
อันนี้แม่นอันปูดอง
แม่น
บ่ต้องใส่หมดเลย พอก่อน เออ พอดีแล้วนะ
ใส่น้ำปลาใส่บัดนี้
บ่ใส่หลายเด้อสิเค็มได้
มักเอิกก็มีน้อยเดียวเนาะ
จักหน่วยสองหน่วย
ซ้ำบ่
สามเลย
ธรรมชาติเมื่อเนี่ยทุกคน บ่ได้ซื้อได้ห้าเด้อ
ผักบงหมักหุ่งหมักเอิก หมักนาวกับพ่อตู้อันอยู่ข้างอันเหือนนี่เอามาให้ท่งหนึ่ง หมักนาวเพิ่นปลูกอยู่นา
พูดเถอะวะ
เอ้า
โอ้ประตู
เวลาหั่นเด้ เพิ่นอัน
ประตูน้องแฝด
พ่อตู้น้องแฝด แล้วเพิ่นมัน อยู่นำลูกสาวเพิ่นอยู่ข้างเฮือนนี่คือเอื้อยลาหั่น
แม่น
เพิ่นเอามาให้ท่งหนึ่ง ก็เลยบ่ได้ซื้อ
ประตูหรือตูปู ตูปู
ตู้ปู้ตู้น้องแฝดแต่ว่ามันพ่อตู้ของนางแฟนต้า
เออแม่น นี่นะทุกคนอ่ะ ใส่บักหุ่งลงไป
นี่มักหุ่งอันนี้นะ มักหุ่งก็ซี่จากสุกเลยเด้อ
คิดว่ามันบ่สุกก็ได้นี่แล้วเอามาบัดสุดท้ายก็สุก มันเริ่มสุกหมดละ
อันมื้อนั้นนั่น นางคำหันแม่น3หน่วยมื้อนี้ก็สุกอีก บอกคือคนข้างบ้านแม่นไปกินอยู่ว่าตอนช่วยอยู่ซั่น
คนข้างบ้าน
<laughs>
เว้าคือแบบห่างเหินกันแห้ง
ผู้เพิ่นอยู่ไปบาข้างบ้านเฮา
แม่แก้น เวลามื้อแลงไปสิมา ป้าแม่จันซอยเส้นมะฮุ่งนี่งามขนาด
ลูกเอาลงได้ครีมมา คนอื่นก็ยังลงเมื่อตอนนั้นบ่ลง
ซิมก่อน
บักหุ่งต้นอยู่ในหั่นน่ะตำแซ่บนะแซ่บบ่
ไปเจอกันตอนกินข้าวเด้อ
เจอกันตอน
จ้ะ
ใส่แล้วบัดนี้แกงปลาอู้ส่งแซ่บบ่แท้ว่าบ่เคยได้กินจักเทื่อเด้อ
แม่จันบ่เคยกิน
แต่น้องอู้ว่าได้กินละไปบ้านแม่ป้า
นี่
แต่แม่นี่บ่เคยได้กิน
อูสิถามแม่ป้าก่อน ว่าบ้านเราสามารถเดินทางไปได้บ่ถ่ายคลิปอยู่อนุวงศ์เนาะทุกคน
ตักเอาหมดหันผักหันตัก
สมัยอย่างน้อยมากมากินข้าวลองแพเดี๋ยวนี้บ่ได้กินละ
น้ำใส่น้ำลาย
ไปกินข้าวอ่ะนำมาซ้อมพักไว้นะ
ไป เออซ้อมผักตุกเอาผักมาให้
อ่ะไปฮอนป้าบ่ได้กินตำบักหุ่งกันโดนผักนี่ก็เก็บจากสวนฮู้ละเฮาฮู้ว่าอีแม่ต้องสะเอิกละเฮาก็เลยเอาน้ำมาทาผักปลอดสารพิษแท้ๆตำบักหุ่งแซ่บตำบักหุ่งตำบักหุ่งน้ำตาลก็บ่ได้ใส่อันนี้
แม่มักรสแบบนี้คันออกบ้านแล้วแม่บ่มัก
อืมครับเงียบบ่บ้านน้องอู้ทุกคน เงียบกิ๊บ
แซ่บเด้อ ซีนมันบ่คายคือปลาคอเนาะ
อืม
ซีนมัน
แน่น
อืม
ที่มันนัว
นัวเนาะนัวแล้วเป็นพุยๆเนาะ
อืม อืม
ยำแล้วเป็นพุยๆปลาคอมันยังเป็นอันสั้นๆเคยได้กินจักเทื่อ
จนอยู่40ปลายปียังบ่เคยกินปลาทู
อืม ป้าก็บ่กินไม่เห็นอยู่แต่ลำเรื่อง
อืม อีแม่
เนาะเรื่องอีเอื้อยอีอาย
อืม สงสารกับแม่ปลาบู
กินข้าวสวยเด้อจะเข้าใจแล้วกินข้าวเช้าแล้ว
สะอ่อน ผักแซ่บๆอะ อู้เป็นคนมักกินผักเลยทุกคน
อืม แม่
ผัก
แม่เอาตับเอาไส้มันเด้อ
มื้อหน้าไปซื้อซีน
ไปแต่เด็กเด้อไปซื้อซีน
ซื้อซีนอัน ไปซื้อซีนงัวมาเฮ็ดจุ่มเพียกิน
อ๋อหม้อกระทะเราคือสิบ่ได้แล้วนะ
แม่นบ่
อืม
ไปซื้อมาใส่ลำบากพวกขยานเนาะ
อืมตั้งแต่ปีอ่ะห้ามต้นไปเรียนเพิ่มอยู่เวียง
หม้อตัวนี้แม่นน่ะ
อ้าว
ตัวเราซื้อตัวนี้
ตัวของแม่ซื้อหันเป้ล่ะตัวนี้เป็นของห้ามตูนก็
แม่พ่อบ่มาด้านจักเดือนแล้วแม่
อ้าวลาไปแล้วก็มื้อมาส่งลูกอันไปบ้านจุ้ยมันก็
เรามาตอนตุ้ยเมื่อ
มันที่19มัน2 เดือนแล้ว
2 เดือนไปเนาะ
อืม
ตุ้ยมาบ้านเฮาทันฮอด2 เดือนแล้วอะ
กายแล้ว
กายแล้วอะ
อืมตุ้ยหันกับ
ที่เดือน 8พุ่นเนาะ
อืม
ว้าวไหวเนาะ
ลูกกลับไปบ้านตุ้ยหันก็
เดือน 9ละ
ตุ้ยกับเมือคนหัน
อืมเมื่อก่อนจะคิดว่า
อืม
ไหวเนาะ
พ่อก็มาส่งลูกวันที่19แล้วก็กลับ
แต่เดี๋ยวนี้สามารถเดินทางไปเวียงได้ได้เห็นหลายคนเดินไปอยู่แต่ว่าต้องมีรถส่วนตัวไปเองค่ะเดี๋ยวค่อยสิไปได้อืมปาดอิ่มละ
ตับ
แต่ปลา
ตับปลามันอันนัว
เสียบอ่ะ
อืมไม่กินละ
อืม
ปลาบู
ป้าแต่มาหุ้งกับบักแซ่บ
แซ่บแต่ว่าเสียทีแต่ว่าสองคนกินเดี๋ยวมันก็บูดไม่ไล่
อืม
การเอาคุกกี้ก็รางจุมาเมื่อแล้ว
อืม <laughs> จะไปทางเดินของเด็กน้อยมื้อนี้บ่ได้แซทหาไปลองเฮ็ดคลิปติเพื่อนก็เฮ็ดเวียกช่วยแม่อูกับแม่จันนี้สิแบบ กินเลยก็แบบค่อนข้างอยู่สองคนกินง่ายๆสบายๆบ่ได้กินอันเดินยุ่งยาก บางเทื่อตอนแลงกินข้าวกับบ่อุ่นฮอตข้าวกินเลย <laughs>
บางมื้อก็อุ่น
บางมื้อก็อุ่น
ข้าวมันก็พัดอันนึ่งพัดยักอ่อนได้ละ
อืมมันเดี๋ยวมื้อแลงสิตัดผักไปให้อันน้องกุ๊กกิ๊กกับน้องตุกเดี๋ยวจะเอาไปให้แฟดนำเพราะว่าน้องแฟดนั้นเอามาให้ตลอดแต่ก่อนอะ
น้องอู้มันบ่เคย
อืม
บ่เคยได้ไปให้
บ่เคยได้เอาไปให้เดี๋ยวมื้อแลงจะเอาไปให้น้องแฟด
น้องแฟดหลานเฮ็ดอันให้เฮ็ดสวนเด้เฮ็ดนาเด้
อืม
ปลูกผัก
อันนี้เนาะทุกคน คลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อบ๊ายบาย.